ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการที่นี่เมืองลุงครับ
อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กับเช้าวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 ค่ะ กับรายการที่นี่เมืองลุงนะคะ เช้าๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกานะคะ อยู่กับดิฉันรวยรินทองชูค่ะ เช้านี้เนาะ อากาศสดชื่นแจ่มใสใช่ไหมคะ เรามาดูนักนิดนึงเช้าๆแบบนี้เนาะ เมื่อกี้ก็เปิดเพลงเป็นกำลังใจกันเนาะ เป็นเพลงบทเพลงที่เกี่ยวกับรักบ้านเกิดนั่นเองนะ ซึ่งจากสถานการณ์ช่วงนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วติดตามกันอย่างใกล้ชิดไหมคะ เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ในเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชานั่นเองนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ทางรัฐบาลเองเขาก็มีการสั่งการนะคะในการป้องกันอธิปไตยของประเทศไทยเราอย่างเต็มที่ แล้วก็มีการลดระดับค่ะความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาแล้วด้วยนะคะ และก็พร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเย็นนะคะ ภายหลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะ บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะ ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ เขาก็มีการชี้แจงนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะ ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเหตุนะคะปะทะระหว่างทหารกัมพูชาและก็ทหารของไทยในพื้นที่ โดยจากการรายงานค่ะคุณผู้ฟังของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยค่ะ พบว่ามีการใช้อาวุธนะคะหลากหลายประเภทด้วยกัน และก็ยิงเข้ามาในเขตแดนของไทยก่อน โดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ และก็สร้างความเสียหายต่อชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ซึ่งก็จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะ มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยรวม 11 รายด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นแยกเป็นพลเมืองเนี่ยค่ะ 10 ราย แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหาร 1 รายด้วยนะคะ รวมถึงมีผู้บาดเจ็บนะคะ 28 ราย ซึ่งแบ่งเป็นพลเรือน 24 ราย และเจ้าหน้าที่ทหาร 4 รายค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ถ้าติดตามกันอยู่นะ เขาก็จะมีรายงานด้วยว่ามีการยิงนะคะ เข้าไปในบริเวณปั๊มน้ำมันนะคะ ร้านสะดวกซื้อ และก็โรงพยาบาลในพื้นที่ด้วย ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็มีการประณามในเรื่องนี้ด้วยในการใช้ความรุนแรงที่ไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายนะคะระหว่างประเทศแล้วก็พร้อมยืนยันค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ยังไม่ใช่การประกาศสงครามค่ะคุณผู้ฟังแต่ว่าเป็นการปะทะกันในการรักษาอธิปไตยของไทยซึ่ง เหตุปะทะดังกล่าวนี้ค่ะก็เกิดจากการยั่วยุจากฝ่ายกัมพูชาและก็ประเทศไทยเราจึงจำเป็นค่ะต้องดำเนินการนะคะในการป้องกันอธิปไตยของประเทศนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะนายภูมิธรรมท่านก็ยังกล่าวอีกว่านะคะกองทัพค่ะได้ดำเนินการปกป้องนะคะอธิปไตยในพื้นที่อย่างเต็มที่แล้วก็มีการมอบอำนาจค่ะให้เจ้าหน้าที่ทหารสามารถใช้มาตรการนะคะที่จำเป็นภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศเนื่องจากสถานการณ์นั้นมีความเร่งด่วนและก็เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องโดย เกิดเหตุขึ้นนะคะในพื้นที่7จังหวัดโทษค่ะโดยเกิดขึ้นในพื้นที่4จังหวัดค่ะก็จะมีจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็สุรินทร์นะคะ ซึ่งฝ่ายความมั่นคงนะคะได้จำกัด สถานการณ์ให้อยู่ภายในพื้นที่แต่รัฐบาลเองก็มีการระมัดระวังนะคะบริเวณชายแดนอย่างเต็มที่ด้วยแล้วก็นอกจากนี้มีการมอบหมายค่ะให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะคะดำเนินการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีแผนรองรับที่เตรียมไว้แล้วอย่างเป็นระบบด้วยแล้วก็ในการประชุมเมื่อวานนี้เขาก็มีมติด้วยนะคะโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งดำเนินการนะคะดูแลความปลอดภัยประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมเยียวยาผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบตามระเบียบที่มีอยู่นะคะแล้วก็ทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็มีการสั่งปิดนะคะโรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงชั่วคราวแล้วด้วย ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็มีการดำเนินการนะคะเปลี่ยนโรงพยาบาลในพื้นที่เป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวรวมถึงอพยพคนป่วยค่ะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี้ยไปสู่โรงพยาบาลอื่นๆที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็สำหรับมาตรการด้านการต่างประเทศนะคะทางรัฐบาลเขาก็มีการลดระดับนะคะความสัมพันธ์ทางการทูตกับ กัมพูชานะคะโดยมีการเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชาเนี่ยค่ะกลับประเทศไทย แล้วก็มีการส่งเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเนี่ยกลับไปยังประเทศด้วยซึ่งก็เป็น มาตรการนะที่มีความรุนแรงที่สุดในทางการทูตแล้วแล้วก็ ตอนนี้เองก็มีการเขาเรียกว่า เราไม่ได้ <laughs> เราต้องรับมือแล้วเนาะต้องรับมือแล้วก็ต้องป้องกันหลายๆมาตรการตอนนี้ก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็มีการดำเนินการกันอยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของคนไทยที่ทำงานชายแดนนะคะทางนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยด้วยนะว่าทาง ในเรื่องของสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะ ทางรัฐบาลเขาก็มีความห่วงใยต่อพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่ทำงานชายแดน และก็แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยค่ะ ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ หลีกเลี่ยงการเดินทาง หรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจเกิดเหตุความรุนแรงนะคะ ทั้งนี้ค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญเขาก็มีการแนะนำให้คนไทยที่พำนักนะคะ หรือว่าพำนักชั่วคราวในประเทศกัมพูชา และก็ไม่มีความจำเป็นเนี่ยค่ะ เดินทางออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะดำเนินการได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ขอความร่วมมือคนไทยนะคะ ที่ไม่มีความจำเป็นที่จะไปกัมพูชาก็งดการเดินทางนะคะ และก็หากว่าในกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถติดต่อหน่วยงานของไทยได้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะ +855 09 0ขออภัยค่ะ 975749682 นะคะ หรือว่าโทรไปที่ call center ของกรมการกงสุลได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการจะได้เข้าไปช่วยเหลือนะคุณฟัง คือ <laughs> พอพูดข่าวนี้แล้วความรู้สึกว่าใจคอแบบเนาะ นอกจากนี้ค่ะคุณฟังเราในฐานะผู้อยู่ แดนหลังก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะ ตอนนี้เขามีการเปิดรับในเรื่องของการบริจาคนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภค และก็เวชภัณฑ์ยาด้วยสำหรับผู้ประสบภัยในการจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจนะคะ ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ด้านชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถบริจาคกันได้ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดตอนนี้ก็ขอความร่วมมือช่วยเหลือนะ และก็ในเรื่องของการบริจาคโลหิตก็เช่นเดียวกันท่านใดที่สะดวกก็สามารถไปร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองไว้นะคะ ก็ยังไงต้องส่งกำลังใจนะคะให้กับเหล่าทหารและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีการดูแลในพื้นที่กันอยู่ ส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย ทั้งนี้นะฝากอีกนิดนึงในการติดตามข่าวสารเนี่ยต้องระวังในเรื่องของ fake news กันด้วยข่าวปลอมก็มีนะ ก็ยังไงฝากติดตามในส่วนของ การเผยแพร่ต่างๆด้วยนะคะ ก็ติดตามได้ที่เพจของกองทัพภาคที่ 2 หรือว่าของกรมประชาสัมพันธ์เราที่จะมีการ ดำเนินการมานำเผยแพร่ ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนที่สุดนะ เพราะเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์มันก็มีในเรื่องของข่าวปลอมก็เยอะเหมือนกัน ซึ่งมันจะเพิ่มในเรื่องของการสร้างความรุนแรงได้ด้วยนะคะ